สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะมารีวิวรถนะครับเป็น4ประตูออโต้นะครับเป็น ยกสูงนะครับส่วนใหญ่ของเราเป็นยกสูงแล้วเนาะนะครับวันนี้มาในตัว 4x4 นะครับก็รถที่ก๊อฟจะมารีวิวนะครับเป็นตัว Wildtrak นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวท็อปของเราเลยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับวันนี้ที่มารีวิวเป็นเครื่อง 2.0 นะครับก็อย่างที่หลายๆท่านทราบแหละครับว่าณปัจจุบันเนี้ยWildtrak เรา 2.0 จะทำเฉพาะตัว single turbo เนาะก็ตัว 6 speed ตัว standard เลยนะครับ แล้วก็จะขยับเป็น 4x4 ปุ๊บจะเป็น V6 เลยนะครับอ่ะก็ถ้าใครสนใจ 2.0 อยู่นะครับรถเนี่ยยังมีเป็นบางสี นะครับโปรโมชั่นก็โอ้โห สุดๆจริงๆนะครับเหมือนเทขายนะครับก็เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ นะฮะสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับเป็นคันสุดท้ายสำหรับสีนี้นะครับเป็นคันสุดท้ายสำหรับสีนี้นะครับแต่สีอื่นนะครับก็ยังพอมีก็ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับอ่ะ นี้เลยนะครับนี่รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับต้องกราบขออภัยเจ้าของรถด้วยนะครับก็แต่งเสร็จปุ๊บมาเลยนะฮะ วันนี้นะครับพระเอกของเรานะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร เป็น bi-turbo เกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร นะฮะวันนี้มาในสีขาวมุก นะครับก็ได้คันสุดท้ายของสีขาวมุกเลยนะครับแต่ว่าท่านใดสนใจลองสอบถามมันเข้ามาก่อนนะครับอาจจะมีเหลืองส้มดำบอลเงินอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับหรือบางทีไม่ชอบแต่โปรโมชั่นมันเล้าอยากได้รุ่นนี้เดี๋ยวไป wrap เอา นะครับเดี๋ยวไป wrap ให้นะฮะ มาดูรูปแบบการตกแต่งคันนี้ดีกว่าครับ ออฟโรดนะครับสายลุยนี่เลยนะครับ อ่ะคันนี้นะครับเลือกติดอะคริลิก Ranger นะครับวันนี้เป็นอะคริลิกแต่งนะครับนี่เป็นอะคริลิกแต่งนะเห็นไหมเราก็จะดูนะครับก็จะมี ความแตกต่างนะครับกับอะคริลิกแท้อยู่นะก็ขึ้นอยู่กับชอบนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับดูตัวรถสีขาวมุกตัดกับอะคริลิกสีดำสวยงามมากๆนะครับกระจังหน้าครับกระจังหน้า FORD นะครับก็ พื้นกระจังก็เป็นดำติดไฟ LED 3 จุดนะครับแล้วก็ตัวกระจังวันนี้เลือก เป็น3มิตินะครับดำขาว นะครับเป็นดำขาวนะครับเพื่อให้เข้ากับตัวรถนะฮะ ก็ดูสวยงามนะครับและดูโดดเด่น นะครับ ครอบไฟหน้านะครับคันนี้ก็ใส่เป็นสีดำด้านนะครับให้ดวงไฟดูจิกดูคมนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น Matrix LED นะครับไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหลอดเป็น LED แยกสูงต่ำมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับอยู่อย่างนี้นะครับอยู่ในไฟหน้านะครับหมุนล้อไปด้านไหนนะครับไฟดวงนั้นก็จะติดนะครับเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ นะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับรถรุ่นนี้ก็ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับก็เป็น LED นะครับ กันชนหน้านะครับคันนี้เปลี่ยนเป็น Hamer นะครับนี่เปลี่ยนแบบอย่างนี้เลยนะครับกันชนหน้าเหล็ก นะครับ Hamer นี่ ก็เซ็นเซอร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเซ็นเซอร์ทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ก็เมื่อกี้บอกระบบไฟไปแล้วนะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้ไปแล้วนะครับรถรุ่นนี้มีกล้อง360องศา นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติแล้วก็ตรวจจับคนเดิน มีระบบรักษาเลนครับมีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อนะครับหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นั่นเอง สวยงาม คิ้วล้อนะครับก็วันนี้เลือกเป็น6นิ้วแบบมีหมุดนะครับก็เป็นคิ้วล้อสไตล์ออฟโรด นะครับเพราะวันนี้มาในแนวออฟโรดแล้วนะครับก็ใส่อย่างนี้นะฮะ รถคันนี้นะครับยกหน้า2หลัง2นะครับยกหน้า2หลัง2นะครับนี่ก็ให้ดูนะครับ ก็ เปลี่ยน ปีกนกนะครับเปลี่ยนลูกหมากนะครับแล้วก็รองก้อนขึ้นไป ล้อแม็กนะครับก็เลือกเป็นมาเวลดำแดง20นิ้วนะครับจับคู่กับยางซูแม็กนะครับเป็นยาง AT 275 55 R20 ครับ นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ นะครับทรงก็จะประมาณนี้ แก้มนะครับเป็นครีบระบายความร้อนนะฮะ แก้มเป็นครีบระบายความร้อนนะครับตัวครอบกระจกก็เป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับระบบด้านข้างก็จะมีเรื่อง blind spot นะครับเตือนจุดบอดเนาะ ราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงาน กันสาดนะครับก็เป็น ตัววันนี้ติดกันสาดแต่ง นะครับฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้เบ้ารองมือเป็นสีดำนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถมีระบบ smart key นะครับ บันไดนะครับก็เป็นบันไดขอบเงินนะครับมันก็จะไปรับกับตัวราวหลังคา นะครับคันนี้นะครับใส่ตัว roll bar เหล็กนะครับเดิมเป็น sport bar คันนี้เปลี่ยนเป็น roll bar เหล็กของ Hamer นะเป็นทรงปืนแบบนี้นะครับ ก็มีไฟเบรกนะครับ มี เขาเรียกอะไรครับไฟถอยนะครับแล้วก็ไฟหรี่ในตัวเนาะตัวนี้ นะครับก็นี่เป็นตัวท็อปของ Hamer เลยนะครับสำหรับทรงขายาว บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีนะครับไฟท้ายเป็น Full LED นะครับบางคนเรียกไฟตัว E นะครับ ใส่ครอบไฟเป็นสีดำด้านนะครับให้ดวงไฟดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้น นะฮะ มาในส่วนของฝาท้ายครับ ฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบผ่อนแรง Easy Lift ก็น้ำหนักเบานะครับ ในกระบะ liner ก็มีปลั๊กไฟ 12 โวลต์ 180 วัตต์ แล้วก็ 230 โวลต์ 400 วัตต์ เป็นปลั๊กไฟบ้านเนาะนะครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่ 3 มีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับ มีกล้องฝังโลโก้ คันนี้ติดคาดท้ายนะครับ FORD นะครับทำเป็น 3 มิตินะเพื่อให้เข้ากับด้านหน้านะครับ แล้วก็เข้ากับตัวรถที่แต่งก็คือทำเป็นขาวดำ อะคริลิกเรนเจอร์สีดำ เปลี่ยนกันชนท้ายเหล็กนะครับเป็นของ Hamer นี่นะครับ มีไฟถอยนะครับ ตัวนี้มีไฟถอยนะครับห่วงโอเมก้ามีมาอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังก็มีระบบเตือนกันชนเมื่อถอยแล้วก็ระบบช่วยเบรกนะครับ แล้วก็มีระบบ ป้องกันการหลับในนะครับ รถรุ่นนี้จอกลางเป็น 12 นิ้วนะครับ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย นะครับ แอร์อิสระแยกซ้ายขวา เบาะหนังนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้า8ทิศ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็ครบครันครับ เป็นหนึ่งในตัวท็อปของเรานะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เรื่องของ การตกแต่งแบบนี้นะครับ ก็แต่งได้กับรถทุกรุ่นนะครับ หรือสนใจรถรุ่นนี้นะครับ จะสีไหนอะไรยังไงก็พูดคุยกันได้นะครับ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ